สำหรับคนที่ใช้งาน iPad แล้วก็ใช้งานตัว Apple Pencil นะครับหรือว่า Third Party นะครับ ในส่วนของการเขียนจดโน้ตหลายคนก็ทราบกันดีนะครับ เปลี่ยนลายมือเป็นเทคได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของแอปอื่นก็รองรับเช่นเดียวกันสำหรับหลายๆแอปนะครับ แล้วก็อย่างเช่นในส่วนของคนที่ใช้งาน YouTube นะครับ ต้องการที่จะเขียนคอมเมนต์หรือว่าแชทนะครับ อย่างเช่นในส่วนของการเพิ่มความเห็นตัวนี้นะครับ เมื่อเราแตะนะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนลายมือเป็นเทคได้นะครับ นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆเห็นว่าไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับ เราบอกนะครับ เลือกภาษาก่อนนะครับ ตัวนี้เราจำเป็นต้องเลือกภาษานะครับ เลือกภาษาไทยนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเขียนให้ดูนะครับ มีความคิดเห็นเพิ่มนะครับ สามารถนะครับ คอมเมนต์ หากเราพิมพ์ผิดนะครับ เราก็ลบได้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีในการใช้งานนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ จากนั้นเรากดส่งตามปกติได้เลยนะครับ ซึ่งก็สะดวกสำหรับคนที่อาจจะไม่สะดวกในส่วนของการพิมพ์นะครับ ก็เลือกในส่วนของการเขียนลายมือเป็นเทคสำหรับการคอมเมนต์หรือว่าตอบแชทในการรับชม YouTube หรือว่าสอบถามในการดูคลิปต่างๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ